เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวย ราคาย่อมเยา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งงานกับอีก เก้าสิบเก้า ตารางวาครับ ก็ขาดอีกหนึ่งวาได้สองงานได้ครึ่งไร่ครับเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ ด้านล่างมีหนึ่งห้องครัวใหญ่หนึ่งห้องน้ำด้านบนมีหนึ่งห้องนอนใหญ่กับอีกหนึ่งห้องน้ำครับเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยบรรยากาศดีร่มรื่นต้นไม้เยอะวิวภูเขาด้วยนะครับ รีโนเวทนิดหน่อยอยู่อาศัยได้เลยพื้นที่กว้างขวางด้านหลังเป็นสวนนะครับ แล้วหลังสวนก็เป็นแม่น้ำครับแม่น้ำป่าสักติดกันเลยติดแม่น้ำครับเรียกได้ว่าติดแม่น้ำ น้ำไม่ท่วมครับตรงนี้พื้นที่สูงน้ำไม่ท่วม อยู่ถนนเส้นหลังสามารถทะลุไปได้อีกหลายเส้นทางครับ สามารถเดินทางไปได้หลายเส้นทางเข้าออกได้หลายเส้นทางเช่นไปนาเฉลียงก็ได้ไปสามแยกระวิงก็ได้ไปเมืองเพชรบูรณ์ก็ได้บรรยากาศดีเงียบสงบครับด้านหน้าติดถนน ถนนใหญ่นะครับเนื้อที่หนึ่งงานกับอีกเก้าสิบเก้าตารางวา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทแปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทำเลดีเดินทางสะดวก ราคาไม่แพงด้านหลังติดแม่น้ำ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ